ในขั้นตอนนี้นะคะเราจะทำการสร้างเมนูนะคะเชื่อมโยง ไปยังเว็บไซต์ต่างๆนะคะ โดยใช้การจัดการโมดูลนะคะ คลิกที่การจัดการโมดูล ไปที่สร้างใหม่นะคะ เลือกประเภทของโมดูลเป็น กำหนด HTML เองนะคะ ชื่อของ โมดูลที่จะเป็นเมนูก็คือเชื่อมโยงเว็บไซต์ ตำแหน่งนะคะจะ นำไว้ทางด้านขวานะคะของหน้าจอเลือก Position 3 นะคะ Right Bottom ส่วน ในการเชื่อมโยงเราก็จะสร้างเองนะคะโดยไปแทรกภาพนะคะ ไปที่เลือกไฟล์นะคะ เลือก Google มานะคะ แล้วเริ่มอัปโหลดค่ะ เลือกไฟล์ กระปุกมานะคะ แล้ว เริ่มอัปโหลดไฟล์ค่ะ ไฟล์ภาพที่เราอัปโหลดก็จะเข้ามาอยู่ในระบบนะคะ เลือกอีกหนึ่งไฟล์นะคะ สนุกค่ะ เริ่มอัปโหลด ต่อไปนะคะเมื่อเราต้องการใช้ไฟล์ภาพใดเราก็คลิกที่ไฟล์ภาพนั้นนะคะแล้วก็ กด คลิกที่เพิ่มในเนื้อหาค่ะ ก็จะได้ ไฟล์ภาพมา1ไฟล์นะคะต่อมานะคะเอาไฟล์ภาพใส่อีกนะคะ Enter นะคะแล้วก็ใส่ไฟล์ภาพอีกค่ะ ต่อมาอีกนะคะ เมื่อเราได้ไฟล์ภาพแล้วนะคะทั้ง4ไฟล์เราก็จะมาทำการกำหนด ไฟล์ภาพ ให้มีขนาดเท่ากันนะคะโดยคลิกที่รูปภาพนะคะแล้ว คลิกที่ไอคอน Insert Edit Image นะคะ ไปที่แท็บ Appearance นะคะตั้งขนาดไฟล์ภาพนะคะ150กว้าง150นะคะ สูง70ค่ะ เสร็จแล้วกดอัปเดตค่ะ โอเค เหมือนกันนะคะ ไปที่ปุ่ม Insert Edit Image นะคะ 150 นะคะ สูง 70 แล้วกดอัปเดตค่ะ เป็นการปรับแต่งแก้ไขไฟล์ภาพให้มีขนาดเท่ากันนะคะ 150 นะคะ 70 150 สูง 70เหมือนไฟล์เราจะกว้างไปนะคะ ปรับใหม่นะคะ เมื่อเราได้ไฟล์ภาพขนาดเท่ากันแล้วนะคะ เราก็จะทำการเชื่อมโยงไปที่เว็บไซต์ นะคะ โดยคลิกที่รูปภาพนะคะ แล้วไปที่เมนู การเชื่อมโยง ไปที่ Insert Edit Link เนี่ยนะคะ ใส่เว็บไซต์เข้าไปนะคะ google.com ค่ะ นะคะ ต้องใส่ http://www.google.com ค่ะ ต่อมานะคะ ก็ใส่ http www.กระปุก.com แล้วก็กด insert ค่ะ เว็บสนุกนะคะ ไปที่ปุ่ม insert edit link นะคะ สนุก.com แล้วก็กดปุ่ม insert นะคะ เว็บไซต์ YouTube นะคะ แล้วกดปุ่ม insert เสร็จแล้วนะคะ ทำการกำหนดการแสดงที่เมนูนะคะ โดยเลือก เฉพาะหน้าที่เลือกนะคะ Main Menu ก็เลือกทั้งหมดนะคะ Top Menu เลือกเฉพาะหน้าแรกนะคะ User Menu ก็เลือกทั้งหมดนะคะ ข้อมูลจังหวัดก็ไม่เลือกนะคะ จะไม่ให้แสดงที่หน้านี้นะคะ ข้อมูลสถานที่ท่องเที่ยวก็ไม่เลือกนะคะ จะไม่ให้แสดงหน้านี้ เสร็จแล้วก็กดบันทึกและปิดค่ะ เมื่อกดบันทึกและปิดนะคะ เราก็จะได้ เมนูในการเชื่อมโยงเว็บไซต์มานะคะ เปิดการใช้งานนะคะ แสดงที่ตำแหน่ง position 3 นะคะ ดูการแสดงผลหน้าเว็บนะคะว่าเป็นอย่างไร ก็จะได้เมนูการเชื่อมโยงเว็บไซต์มานะคะ ก็คือที่เราทำเมื่อสักครู่นี้นะคะ ลองทดสอบการเชื่อมโยงนะคะ ว่าสามารถเชื่อมโยงไปยังเว็บไซต์ได้จริงหรือไม่ โดยการคลิกนะคะที่ ภาพที่เราทำการเชื่อมโยง ปรากฏว่าสามารถเชื่อมโยงมาที่เว็บไซต์ Google ได้นะคะ เว็บกระปุก .com นะคะ ก็จะสามารถเชื่อมโยงมาที่เว็บไซต์กระปุกได้ค่ะ เว็บไซต์ youtube.com นะคะ ก็จะเชื่อมโยงมาที่เว็บไซต์ youtube.com ค่ะ หวังว่านักเรียนคง สามารถสร้าง เมนูการเชื่อมโยงเว็บไซต์นะคะ แล้วก็ สามารถประยุกต์ใช้ความรู้ ในการสร้างเว็บไซต์ได้นะคะ แล้วก็มีความสุขกับการสร้างเว็บไซต์ด้วยโปรแกรม Joomla ค่ะ ขอบคุณค่ะ